เปิดเลยแล้วกัน
Lucky Blocks.
เอ้ยเอาดีกล่องฮาโลวีนเฉย เอาดี เฮ้ย เฮ้ย แซมมี่ เปิดให้บริการแล้ววันนี้ Lightyear Shop ซื้อขายแมป Steal a Brainrot มีตัวราคาหลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน คิดถึง Steal a Brainrot คิดถึง Lightyear Shop
จ้างเลี้ยงบัฟได้ไหมพี่500 เมตรกี่บูท
จ้างเลี้ยงปั๊บหรอ ถามให้อะจบกันไป มีคนบอกว่า จ้างขอเข้าวีด้วยอะคิดเท่าไหร่ ตัวไปปล่อยอะ
ไม่
อ๋อไม่รับแล้วใช่ไหมไม่รับแล้วครับ ตามนั้นตามนั้นครับตามนั้น
ครับ
เนี่ยครับเคลียร์ครับเคลียร์
ไอ้นิวเหรอเพื่อน
เคลียร์ทุกคนแล้วนะผมไม่รับครับ
ไม่รับครับเขาไม่รับแล้ว เชี่ยตู้มา ตู้มา อ๋อตีนี้เขาไปดึง อุ้ยยินหยาง เอาดียินหยาง แล้วเขาไม่ได้จัดบ้านด้วย ตู้มาตู้มาตู้มาทุกคน ใครมีตัวใส่เลย
สาวาสดีห้าบเขาบอกอัปเดตมีหมูเด้ง
ฮะ มีหมูเด้งด้วยเหรอ มาดิ มาดิ มายินหยางมาดิ ยินหยางมาดิ เฮ้ย ทอง โอ้ติดเหลืองซะด้วย อุ้ย ตุงตุง ตุงตุงมาไหม ตุงตุงมาไหม ตุงตุงมาไหมอย่างงี้ อุ้ย บัฟ IP มันคูณไหม ไม่คูณ trick or treat อ๋อเทศกาลฮาโลวีนนะ ไหนดูดัชนีดิ มันเข้ามายัง นี่ไงเข้ามาแล้ว อ๋อ ตัวฮาโลวีน 25 ตัวได้บ้านฮาโลวีน โอเค พี่ขาดทีวี โอเค พี่ขาด โอเค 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 ไม่หาไม่ยากหาไม่ยาก โอเค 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 เฮ้ยมันขูดยังไงอะ
ไม่เอ้ยในกระเป๋าในกระเป๋า
พวก พี่
เฮ้ยติด buff แล้ว buff อะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนติด buff แล้วอุ้ยโคตรแหละเฮ้ย
บัฟ IP เหรอ เฮ้ยรถไฟรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ไอ้กัสจะพากูตื่นเต้น
อย่าพาตื่น
เอ้ยอัดมันอะไรเขามา
ตื่นเต้น
กลัวเนี่ยกลัวแล้วแหละ กลัวแล้ว
25 candy corn มาทำอะไรได้วะ
ไม่รู้พี่
ว่าบัฟทองอ่ะ
เฮ้ยขึ้นรถไฟเหาะขึ้นรถไฟเหาะขึ้นรถไฟเหาะ ขึ้นมาซ้อนซ้อนใครบ้างซ้อนใครบ้างซ้อน
ไม่ได้พี่ผมขึ้นไม่ได้พี่
เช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 รถไฟเหาะเอ๊ะ
พี่ไปดิ
เอ๊ะเจ๊เจ๊
แม็กทำคลิปแม็ก
อืม
แม่ครับคลิป
กัดมาขึ้นแล้วกัด
ไม่มีใครซ้อนเลย
ไม่มีใครดึงเราแล้วจังหวะนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตู้มา
พี่ buff ฟักทองโคตรเท่อะพี่ดูดิพี่พาร์ท buff ฟักทองอ่ะดูดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวแดงตัวแดงพี่ตัวแดง นี่นี่ ตัวแดงเห็นไหม
เออว่ะ buff ฟักทอง
น่ารัก
สวยไอ้ชูยคุณสี่
ขุดแล้วมันจะได้นี่นะได้แต้มแล้วก็ไปแลก ฟักทองข้างๆอ่ะเห็นปะเฮ้ยกระดูกขอยืมมาไปปลดล็อกหน่อยได้ไหมกระดูกฮาโลวีนอ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลย
พอดพัมขุดหลุมฝังศพก็ดีนะมันเอามาแลกไอ้นี่ได้อ่ะ
พี่ต้องออกไปเปิด
โอเปโซ เคไม่เป็นไร ไม่ดึงแล้วโคตรหน่วง
ไหนตัวอื่นจะมาวะ ขาดตัวเดียวเนี่ยได้บ้านฮาโลวีนเนี่ย
แต่มันก็แจกพี่มันยังไม่หมดเลย
ใครเปิดกล่องได้บ้านปะใครเปิดตัวเดียว เฮ้ยตู้มาตู้มาตู้มา จักรยาน ตัวกระดูกอีกแล้ว ติดไอ
Bicicletera.
โอ้โหฉลามมา ฉลามมา ก็ยังไม่ครบเลยเนาะ
เปิดเลยพี่
อุ้ยจักรยานหยินหยาง
อุ้ยเอาดี
โอเค
มีเยอะนะมีซ้อนเยอะนะนิว
เฮ้ย
จักรยานหยินหยางอุ้ยโดนไหม
เนี่ย
ยินหยางเพื่อนยินหยาง
ไม่ ทันปะกูเปิดกูละ
อุ้ย
อุ้ยอีวิดอนโอเค
สวย
นี่พี่เปิดของพี่ต่อนะ
โอเคพี่
เฮ้ยใครมีอีกตัวนึงวะทำไมมี3ตัววะ
จักรยานปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้จักรยานพี่ปล่อยเลย จักรยานพี่ปล่อยเลยจักรยานพี่ปล่อยเลย
เอ้ยอีวิดอนผมติดไฟบัฟแรกนะ ธรรมดา
มา
มีทองตัวเนื้อยังไม่ติด
เออ ฉลามก็ยังไม่ติด หลุด
เอาได้ละเดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่ฮะ
ใครมีลัคกี้บ็อกบ้าง
นี่ออกมาละออกมาละออกมาละ
การ์ด
เป็นไงเพื่อน
ดึง17ตัว
ใช่เหรอ มาดิประวัติศาสตร์หน้าใหม่อ่ะมีใครดึงมากกูไหม มาดูไปหามา
หลุดไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยว16ตัว ของพี่หมดยากอะที่ใครเข้ามานี่
ทองเต็มเลยวะ
แรงมากแรงมากโทรศัพท์
อยู่พี่อยู่
อยู่ใช่ไหม
ไปอยู่ที่เดิม
อยู่ครับอยู่
เอาพี่โมงไปแล้ว
พี่โมงพี่โมง
ขออนุญาตดูนะ
ไอโม่งเอ็ก
เอครบ
อ่ะพี่ใส่ได้ยัง
นี่ไง
สวย
นี่ไง
พี่พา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 เดี๋ยวผมขอมั่งนะพี่
เฮ้ยเสร็จแล้วผมขอต่อนะ
ตัวในบ้านนะก็โยก
เค
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
สวยกว่าหยินหยางอีก
อยู่ถาวรด้วยอยู่ถาวรด้วย
พี่สีหยินหยางหายไปไหน
เอาดีมันเอาออก
ผมเออ
มันเอาออกมันเอาออก
เรียบร้อยครับ
นอนไม่หลับ
300
ต้องไม่เก็บต้องเก็บเพิ่ม
อ๋อมันเพิ่มวันมันเพิ่มวันนี่หว่า
เพิ่มวัน ต้องไม่เก็บเพิ่ม
เหลี่ยมเยอะเนาะแซมมี่
บ้านสวยจัดเลย
คนแรกในไทยครับหยอกหยอกหยอก
ไปดึงไกลเลยไปดึงไกลเลยดึงไกลเลย
คนแรกในไทยที่เอาออกสื่อ
คนแรกในไทยที่ไลฟ์ครับ
ดึงไกลเลยไปดึงไกลเลยเดี๋ยวกูจะมาทำบัฟละ
ผม
อุ้ยสีมันส้มเลยว่ะ
สีสวยจริงพี่แล้วดูดิมันฟักทองด้านหน้าด้วย detail สวย detail สวย
อ๋อเดินไม่ติดว่ะซ่อนในฟักทองได้ว่ะ
มันดึงไก่นี้ได้ไหมโอ้ลืมไปมันมี17ตัวเลยนี่หว่ากูว่าทำไมกูไม่ได้พับหน้าจอเลย
ไกลสุดละ
มันเพิ่มมาอีกสัก8หลักไหมเปล่าวะแม่งดึงคนละครึ่งแมปเลย
แล้วยินอย่างติดบัฟเยอะจัดบอกเลย
รออะไรพี่ยังเหลือจักรยานวานแมงมุม
โอ้ไป1 บีแล้วเนี่ย
อาเตอ่ะ4ตัวยังเหลืออีก4บัฟอ่ะน่าจะ11มั้ง12แหละ
โอ้โหเฉยแล้วหายไปแสดงว่าแม่มานะ
ติดแล้ว
ติดแล้วว้าย
สั่งไปเล่น99คืน
นี่
พี่รับทำเบสไหมครับฮะมันนิดเดียวนะ5ตัวเองนะ
Coco Fanto Elefanto.
โอ้โหแม่งต้องโคตรเอียงอะ บีเนี่ยยินยางยินยาง1 บีแล้วติดแล้วหนึ่งโอ้โหบัฟเยอะจัดตัวนี้กี่บัฟเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11บัฟโคตรบ้าโอ้โหแล้วก็ตัวนี้หลุดเข้าไปเลยนะโอ้โหได้กี่ M เนี่ย897 M นะโอ้โหเสียดายจัดเลยเสียดายจัดเลย
เอาไป5 นาที
2 1มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหจริง
เฮ้ยมันแจกไอ้นี่อีกว่ะ
อุ้ยติดแล้ว
ติดเลยเหรอ
ติดหนึ่งติดหนึ่งติดฉลาม
ต่อไปคูณ4
เอาไปคูณ4ไม่ต้องรอแล้วกูไม่รอแล้ว
คูณ4ไม่เอาแล้ว
ใครจะรอก็รอเหลือ1 QA แล้ว
ใกล้เลยก็ได้ไอ้นิวกูว่าดึงใกล้เลยมั้ง
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย
ติดสีทอง
1 บีไอ้ชิ
เอ้ยถึงบีจริงเมี่ยงปะซาฮูโอ้น้องพี่ว่าไม่ใช่แล้วน้องพี่ว่าไปกันใหญ่ละพี่ว่าไปกันใหญ่แล้วน้อง
ไม่ไหว ไม่ไหว
โอ้ย ไม่ไหวจริง
นี่ครับไปกันใหญ่แล้วเปียงป้าซาฮูเนี่ยมาทุกคน สรุปเลย ได้17ตัว หลุดไป3ตัวมาเป็นตัวไหนโอ้โหสยองจัดทุกคนดูดิ สยองไหมอะ 1.1B สีทอง 1B สี diamond ยินหยาง 1.2B หูภาพนี้คือสยองจัดบอกเลย837โอ้โหแล้วก็950ตัวธรรมดาโอ้โหตัวสีแดงนี่เท่นะ มาข้างหลัง ฉลาม3โอ้มีไอตัวแบบไอ้นี่อีก1ตัวนะ มาฉลามตัวนี้น่าจะ 1B นะ 1B หรือเปล่า 1B ทุกคน 1B นี่อะไร 1.2 นะ 1.2 อันนี้ 1B 1.2 นะแล้วก็ตัวนี้880ตัวนี้ก็ 1B นะตัวนี้ฉลามตัวนี้897นะ โอเค มาตัวบนต่อ โอ้โหจักรยานปีศาจจักรยานนรกน้อง นี่อะไร อ๋อเห็น897นะตัวนี้741นะ แล้วก็อะไร นี่เท่าไหร่อ่ะ949นะโอ้โหเกือบ 1B นะ ตัวนี้เท่าไหร่ 1B เลย 1B เต็มๆแล้วโอ้โหยินหยาง 1B นั่นแหละโอ้โหตัวนี้ buff เยอะมากกี่ buff เนี่ย โห buff ฟักทอง buff จระเข้ buff หมวกเม็กซิโก buff ไฟ ก็ buff อะไรอีก buff ไฟแล้วก็ buff IP buff อินโด buff แมงมุม buff ปลา buff โอ้โหตอนแรกไม่เห็น buff bubble นะ bubble อยู่อันแรกนะ โอ้โหมันบังนะ bubble 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 buff ทุกคน11 buff ตัวธรรมดาได้กี่นะ ได้กี่เขาเรียกว่าอะไร กี่ B นะตะกี้เห็นเหลือบๆแล้ว 1.1 ป่ะ โอ้ไม่เห็นเลยเห็นยากมองยากโอ้ไม่เห็นเลยตัวนี้ โอ้โห buff ไม่เห็นน้อง 1.1 นะ 1.1 นะตะกี้ใครเห็นนะ 1.1 นะ โอเคก็ประมาณนี้ได้ตัวประมาณนี้จักรยาน 5 ตัวนะจากในบ้านนี้นะจักรยาน5ตัวฉลาม4ตัวแล้วก็ตัวแบบว่าตัว ขนมอะขนมกับซอสพริกอะ7 8 9 10 11 12 12เลยเหรอ
ร้องอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ไม่เห็นเลย12 buff
สองครับ
เยอะกว่าจักรยานตัว
1 2 3
โอ้
นั้นอีก
4 5 6 7 8 9 10 12ไอ้เหี้ยจริง
1 2 3
จริงจริง
12 อ๋อบัฟหมวกด้วย
โห
เออไอ้เหี้ย
มันติดทุกหมวดเลยเนี่ย
บิด
พี่มัน
นี่
ไอ้เหี้ยตัวแรกของประเทศไทยปะเนี่ย พี่ตัวแรก
12บัฟ
ไม่ถึงวิเวอร์ไม่แลกมั้งโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด
สาม
Subscribe ให้พี่ด้วยนะไปละวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบาย